สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาคุยข่าวเกี่ยวกับ ชิบะกันว่าชิบะเนี่ย มีข่าวอะไรบ้างและก็ตอนนี้เป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปคุยกันนั้น ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลย บริษัทชำระเงินดิจิทัลในแมนฮัตตันอย่าง Flatsug กำลังช่วยทำให้ crypto ไปอยู่ในกลุ่มกระแสหลักมากขึ้น โดยใช้ประโยชน์จากความบ้าคลั่งของ Shiba Inu ที่กำลังวนเวียนอยู่ในโลกของ crypto ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะบอกว่า Shiba Inu เนี่ยก็เริ่มมีคนที่สนใจมากขึ้น แล้วก็มี โครงการต่างๆมากยิ่งขึ้น ก็ Shiba Inu ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกัน อย่างไรแล้วทุกคนก็หาข้อมูลอื่นๆมาเปรียบเทียบหรือมา ศึกษากันได้คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะ แค่แชร์ข้อมูล ดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้พิจารณาได้วิเคราะห์กัน โดยในตอนนี้ผู้ใช้งานเหรียญ Shiba Inu เนี่ยจะสามารถนำไปซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่ร่วมมือกับ Flatsug Payment Network ที่มีอยู่มากกว่า สี่หมื่น ร้านทั่วโลกแล้ว ก็จะบอกว่านี่ก็อาจจะเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งที่คนที่ถือชิบะเนี่ยก็ อุ่นใจขึ้นนิดนึงที่มี โครงการต่างๆได้เข้าร่วมแล้ว โอเค เรามาทำความรู้จักกับ Flatsug กัน Flatsug เป็นบริษัทที่ถูกออกแบบมาเพื่อ ที่จะมุ่งเน้นการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับร้านค้า และยังช่วยลดความซับซ้อนของการใช้จ่ายสกุลเงินดิจิทัล โดยลดความซับซ้อนของการตรวจสอบความถูกต้องบนเครือข่ายในการใช้ชิป นอกจากนี้ลูกค้าสามารถส่งชิปไปยังกระเป๋าเงินที่ใช้จ่ายบนแอปพลิเคชัน สมาร์ทโฟนได้อีกด้วย นี่คือ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชิบะนั่นเอง เขายังบอกว่าเมื่อถึงเวลาชำระเงินจะต้องเลือกชิปเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ต้องการ จากนั้น Flash Code จะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ร้านค้าจะสแกน Flash Code ในลักษณะเดียวกับ Apple Pay Flash Code โดยจะช่วยให้ผู้ค้าเนี่ยสามารถรับชำระเงินเป็นสกุลเงิน fiat ผ่านสกุลเงินดิจิทัลของ เอ เอ็ม พี ซึ่งทำหน้าที่เป็นหลักประกันสำหรับการทำธุรกรรม จากนั้น Flatsug จะรับการชำระเงินจากกระเป๋าเงิน ใช้จ่ายของเราเนี่ย และหักชำระเงินจากสกุลเงินดิจิทัลที่เลือกนั่นเอง ก็นี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับ คนที่ถือ Shiba Inu แล้วก็ อนาคต Shiba Inu ก็ อาจจะมีการพัฒนาเรื่อยๆ มาถึงไฮไลท์สำคัญ ก็ว่าเป็นที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเหรียญ Shiba Inu นั้นมาแรงมากและ แม้จะมีอายุขึ้นมาได้เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น ซึ่งต้องขอบคุณ Dogecoin และการ ช่วยปั่นกระแสของอีลอน มัสก์ที่ทำให้มันสามารถที่จะติดลมบนมาได้จนถึงตอนนี้ก็จะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย Dogecoin เนี่ยเกิดก่อนแล้วก็ Shiba Inu เนี่ยตามแล้วก็มีข่าวว่า Shiba Inu เนี่ยจะแซง Dogecoin สุดท้ายแล้วมันก็แซงได้นะแต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังอยู่หลังของ Dogecoin ก็จะบอกว่า Dogecoin กับ Shiba Inu เนี่ยก็สูสีกันนะสองตัวนี้ก็จะบอกว่า เพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลมาเปรียบเทียบหรือว่ามาศึกษากันได้ว่าควร ที่จะถือเหรียญไหนหรือว่าถือทั้งสองเหรียญเลย ก็ต้องดูว่าคุณสมบัติของแต่ละเหรียญมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอย่างไรแล้วคลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดนะทุกคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลมาพิจารณามาเปรียบเทียบกันได้ โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า